สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 609 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ไปได้พระสมเด็จนะครับมาหนึ่งองค์ แล้วก็ เป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะเห็นไหม นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น พระนะครับหลวงปู่ศุขนะครับนี่เห็นไหมพิมพ์กระหนกข้างนะครับพี่ๆนะมีลายกระหนกข้าง อันนี้เป็นเนื้อ ชินตะกั่วนะพี่นะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะมาพร้อม กรอบเงินนะครับพี่ๆจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN เว้นวรรค987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเอาองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ เอาองค์สมเด็จเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่ๆดูเนื้อหาเขานะครับ ดูพิมพ์ทรงเห็นไหม ดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรงเส้นซุ้มใหญ่ นะครับเฉียงลงมาเห็นไหมซุ้มเสียเฉียงลงมาเห็นไหมครับพี่ องค์นี้นี่มีเส้นแซมนะครับ ถือว่าองค์เนี้ยกดได้ลึกมากพี่เป็นพระที่กดได้ลึกจริง ๆแล้วก็เนี่ยครับพี่ องค์นี้นะ มีเส้นสังกติด้วยนะพี่นะ โหน้อยองค์นะจะมีนะพี่นะบอกเลยนะครับเห็นไหม น้อยองค์ที่จะเห็นเส้นสังกตินะเห็นไหม เนี่ยเส้นสังกติลงมายาวเป็นสันมาเลยพี่ยาวเป็นสันมาเลยจริงๆนะ องค์นี้เนื้อแกร่งมากพี่เนื้อแกร่งเนื้อแน่นจริงๆนะครับเนื้อแกร่งเนื้อแน่นจริงๆเห็นไหมครับดูวงแขนนะครับฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมครับฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำใบหน้านะครับกลมเป็นผลมะตูมนะครับเกศเอียงนะครับเส้นซุ้มใหญ่เป็นหวายผ่าซีกเห็นไหมครับนี่ตัวขอบฝั่งนี้เลยนะครับพี่ ดูฐานชั้นที่1นะครับนี่มีเส้นแซมนะครับฐานชั้นที่2นะครับนี่ เป็นสันคมเลยเห็นไหมเป็นสันคมเลยนะครับเหมือนฐานสิงห์เหมือนฐานคมขวานเลยนะครับเห็นไหม เป็นแท่งเป็นสันคมนะครับ ฐานชั้นที่3นะครับนี่เป็นฐานหมอนนะครับคล้ายๆหมอนรถไฟนะครับพี่ๆนะคล้ายๆหมอนรถไฟนะครับองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่เนื้อแกร่งมากพี่เนื้อแกร่งจริงๆองค์นี้นะครับเนื้อแกร่งเนื้อแน่นเลยนะครับ สวยมากพี่สวยจริงนะครับนี่เห็นไหมดูความคมความลึก เห็นไหมดูความคมลึกขององค์พระเห็นไหม นะครับเห็นไหมโอ้โหองค์นี้ใครได้ไปนะรับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่ๆนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาให้นะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเปิดแบ่งปันให้พี่ใจเย็นๆนะครับดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีรอยแบบร้าวๆ ไหม อันนี้เป็นหลังเรียบหลังกระดานเลยนะพี่นะเป็นหลังเรียบหลังกระดานเลยนะครับเป็นหลังเรียบหลังกระดานเลยนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมก็จะมีรอยรูพุนของมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้หลังสวยนะพี่สำหรับผมแบบนี้ผมชอบแบบนี้นะพี่นะผมชอบแบบนี้นะครับใครชอบเหมือนกันก็ทักมาเลยพี่ใครชอบเหมือนผมก็ทักมาเลยนะครับอันนี้เป็นหลังกระดานนะเป็นหลังกระดานแบบหลังเรียบไปเลยนะครับพี่ เห็นไหม ดูด้านหลังเลยครับนี่ แล้วดูด้านข้างนะพี่นะเห็นไหม ด้านข้างก็ตัดเรียบร้อยนะครับเนี่ยด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามเลยเห็นไหม นี่มีการเคลื่อนของมวลสารด้วยนะตอนตัดเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ด้านข้างนะครับนี่ตัดเรียบร้อยนะครับพี่วัดระฆังเนี่ยตัดเรียบร้อยนะครับข้างตัดเรียบร้อยมากนะพี่นะองค์นี้นะครับพี่ๆเอาผมเอา 9,500 บาทอ่ะ 9,500 บาทโอ้โห สวยมากพี่ต้องบอกนะราคาเนี้ยคุ้มเกินคุ้มคุ้มเกินคุ้มพี่ดูพระดิ ดูพระนะเส้นซุ้มเห็นไหมครับเส้นซุ้มใหญ่เห็นไหมครับ แล้วดูองค์พระดูความลึกนะครับเห็นไหมดูไม่ว่าจะเป็นวงแขนใบหน้านะครับตรง หน้าตักนะครับตรงเห็นไหมมีรอยเท้าไอเป็นรอยปลายเท้าเห็นอยู่เลยนะครับเป็นร่องเห็นไหมลึกนะครับ พระนี้กดได้คมชั้นลึกมากครับองค์นี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับพี่นะดูเนื้อกันนะ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะครับนี่เห็นไหมเป็นก้อนๆข้างในเลยเห็นไหมเป็นพระนี่เป็นเนื้อก้อนๆข้างในเลยนะครับเอาดูใบหน้าก่อนนะพี่ๆจ๋าดูใบหน้านะครับเห็นไหมพระองค์นี้นะพี่เนื้อแกร่งมากพี่ เป็นเนื้อแกร่งจริงๆนะเป็นเนื้อแกร่งมากเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมมีรอยหลุดร่อนของมวลสารนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ ผมจับไม่ถนัดนะพี่นะมือผมสั่น จับมือเดียวนะผมต้องจับสองมือนะ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเส้นสังกติพี่เห็นไหม นะครับเห็นไหม เนี่ยเราดูเนื้อหาเลยครับนี่เห็นไหม เนื้อหาเป็นเนื้อข้างในเลยนะพี่นะเป็นเนื้อข้างในเลยนะ เห็นไหมครับเนื้อเป็นเนื้อข้างในเลยเห็นไหม เนื้อแบบก้อนๆข้างในแล้วเนื้อแกร่งมากนะองค์นี้นะพี่เนื้อแกร่งเลยนะ เนื้อแกร่งเลยนะครับพี่ๆนะเนื้อแกร่งจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อแบบเป็นก้อนๆข้างในเลยเห็นไหมส่องดู นะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมเส้นซุ้ม ดูเนื้อดิครับนี่ โอ้โหพี่องค์นี้นะ 9,500 บาทนี้ผมว่านี่ คุ้มค่าแน่นอน คุ้มค่าแน่นอนพี่ คุ้มค่าแน่นอนนะผมว่านะ 9,500 บาทนะใครชอบใครถูกใจนะครับทักมาเลยพี่รีบทักมานะครับดูให้ชอบก่อนนะ พี่ๆดูให้ชอบก่อนนะครับค่อยทักมานะครับนี่ ดูชอบเหมือนกันค่อยทักมานะพี่นะ ใจตรงกันค่อยทักมาเห็นไหมครับดูเนื้อนะครับเนื้อองค์จริงเป็นสีนี้เลยนะสีที่ผมลงกล้องให้ดูนี่เลยนะเนี่ยองค์จริงเป็นสีนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็จะมีความไม่สม่ำเสมอของเนื้อพระเห็นไหม บางจุดก็จะเข้มนะครับเนี่ยบางจุดก็จะอ่อนเห็นไหม เขาจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะพี่นะด้านหลังเห็นไหม เห็นไหม เขาก็จะมีจุดเข้มจุดอ่อนนะครับเห็นไหมเนื้อผิวเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหม9,500 บาทไม่แพงพี่ไม่แพงนะไม่แพงราคานี้นะครับผมเอามาแบ่งปันอยู่แล้วพี่ อยู่ที่ว่า เจ้าของตัวจริงเขาจะ มาเจอตอนไหนนะพี่นะ อยู่ที่เจ้าของตัวจริงเขาจะมาเจอตอนไหนเพราะว่าพระเนี่ยเจ้าของถ้าเจอเจ้าของตัวจริงพี่ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่นะเขาทักมาเขาปิดเลยโอนเลยนะพี่ ง่ายๆนะสำหรับคนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆ เขาไม่พูดยากพี่ส่วนคนที่จะไม่ได้เป็นเจ้าของก็คิดลังเลนะครับลังเล เอ๊ะกว่าจะ ไม่ถูกใจกว่าจะไม่สวยกว่าจะไม่ส่งจริงนะครับผมการันตีเลยครับว่าผมซื้อจริงส่งจริงแน่นอนนะครับซื้อจริงส่งจริงแน่นอนนะครับพี่ๆนะ เห็นไหมครับดูเนื้อหานะครับ ดูเนื้อหานะครับนี่พี่องค์นี้เนื้อแกร่งมากพี่เนื้อแกร่งจริงๆนะบอกเลยว่าเนื้อแกร่งโอ้โหเนื้อแบบแกร่งเลยนะนี่เห็นไหมเป็นก้อนๆข้างในเลยเห็นไหม ดูผิวด้วยครับนี่ดูเนื้อเป็นก้อนๆข้างใน แม่ดูความลึกความคมนะครับเดี๋ยวผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงนะ พิจารณาพิมพ์ทรงครับพี่ๆเห็นไหมองค์นี้ผมเอา 9,500 บาทพี่จ๋า 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาท พี่ๆดูพิมพ์ทรงก่อนนะ พี่ๆดูพิมพ์ทรงนะครับเดี๋ยวผมพลิกดูด้านหลังให้นะ พลิกดูด้านหลังให้นะพี่ๆเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับพี่ๆดูเลยนะครับพิมพ์ทรง องค์นี้นะครับผมเอา 9,500 บาทนะพี่นะ 9,500 บาท 9,500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้นะครับต้องบอกว่า โอ้โห โคตรเก่าโคตรคลาสสิกแล้วก็เป็นองค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะต้องบอกว่าเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วมาพร้อมเลี่ยมเงินนะมาพร้อมเลี่ยมเงิน ดูเลยนะครับพี่เห็นไหมดูคราบความเก่า เห็นไหมครับพี่ดูสนิมสาดสนิมแดงสนิมเขียวนะครับเห็นไหม คราบกรุคราบอะไรนะครับพี่เห็นไหม เนี่ยดูเม็ดพวกนี้จะกลมๆเลยเห็นไหมพี่ เม็ดกลมๆเลยนะองค์นี้เอา 7,500 บาทนะ 7,500 บาทเป็นหลวงปู่ศุขครับพี่เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะเป็นยันกนกเห็นไหม เป็นยันอุเห็นไหม ข้างยันอุเห็นไหมแล้วดูความเก่าที่พี่เส้นซุ้มเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหม เส้นพวกเนี้ย คมแบบผิวอ่อนไหวเลยนะ ไม่ได้แบบคมแบบกระด้างนะพี่นะเห็นไหม คือดูธรรมชาตินะพี่ดูธรรมชาตินะดูธรรมชาติธรรมชาติเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วนะพี่นะเห็นไหม ดูดิครับดูผิวพรรณดูเนื้อ ธรรมชาติเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าพระเก่าพระใหม่นะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมดูตะกั่วดิดูสีตะกั่วนะครับเห็นไหมสีชิ้นตะกั่วเนี่ยเนื้อดำดำออกเขียวเลยนะ เห็นไหมครับนี่ดำออกเขียวเลยนะแล้วดูความเก่า 7,500 บาทถามว่าแพงไหมไม่แพงพี่ราคานี้นะผมบอกเลยพระต้องเล่นกันเป็นหมื่นกว่านะ นี่ด้านหลังนะครับก็จะมีรอยจานนะครับนี่ เห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีรอยจานนะครับนี่จานวนๆนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นเงินนะพี่นะเป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินนะครับเป็นกรอบเงินนะครับคาดว่าเจ้าของคงเอาไปเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินเพื่อจะแขวนคอนะพี่ๆนะแต่บังเอิญนะครับเดือดร้อนตังก็จะต้องเอามาปล่อยนะ เห็นไหม ดูความเก่าด้วยพี่เห็นไหม องค์นี้นะครับเอาไป 7,500 บาทนะครับพี่ๆจ๋าสำหรับคลิปนี้นะครับผมถอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ